ได้เนี่ยคือ หลังนั้นน่ะตายอย่างเดียวถึงจะได้
โอ้หลังนู้นใช่ไหมครับหลังเล็กๆนะครับ
อ่าแล้วไปเชิญมา ในบ้านศาลเจ้า
ศาลเจ้า
ถ้าจะใครอยากได้ก็ตายอย่างเดียวแล้วไปเชิญมา
หลังนี้นี่มีกี่ห้องครับเนี่ย
อ่าห้องใหญ่ห้องเล็ก
มีห้องใหญ่ห้องเล็ก
ครับ
ราคาเป็นไงครับนี่หลังนี้
ก็อยู่ที่ประมาณสองพัน
นี่มีคนจองยัง
ประมาณสองพันนะครับหลังนี้
มีคนนอนหรือเปล่า ถ้าไม่นอน
โอ้ยมีห้องน้ำสองห้องครับ
อ่า
ไม่ธรรมดานะครับหลังนี้
พรีเซนเตอร์ไหมคะ
คนไหนที่โทรมาหาผมอ่ะ
ตัวเล็กตัวเล็ก
อ่าไม่ได้บอกว่าจะนอนอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่บอก
นี่ก็อีกเรือนหนึ่งนะฮะ
ไปไหน
เรือนนี้ก็จะมีหลายห้องเหมือนกัน
คู่นี้เนี่ย
นี่ดูประยุกต์แล้ว
อยู่ที่ประมาณ สามพัน
สามพันทั้งหลัง
ถ้าเป็นแยกก็พันห้า
สามพันทั้งหลัง
หลังเล็กก็ค่ะหลังเล็ก
ห้องละพันห้า
เท่ากัน หลังนี้
ห้องน้ำแยกนะครับ
ผู้บริโภค เราแค่สองพันบาท พรุ่งนี้เช้า ตอนที่โรงแรม เราให้ พวกนี้ผม
นี่ครับ ห้อง บรรยากาศแบบอีสานอีสานเลยนะครับ บรรยากาศแบบนี้นี่ ถ่ายหนังได้เลยนะฮะเพราะว่าองค์รูปร่าง มันเป็นแบบอีสานเลย ห้องน้ำนี่แยกออกไปนะครับ ให้ดูห้องน้ำ เปิดไฟ น้ำสะอาดมากครับ คือดูแลดีนะฮะมี น้ำอุ่นด้วยครับ
แล้วก็นั่งเล่นไพ่นะ นะแล้วก็มี มีอินเทอร์เน็ตนะ
อยู่มากเลยแล้วเราก็อะไรกันตรงหน้าเนอะ
นั่งมีปาต้องปาร์ตี้บาร์บีคิว
นี่ครับห้องนี้ด้านในนอนได้เยอะมากนะฮะ
โอ้ยาว
หนึ่งสองสามสี่ห้าเตียงนะครับที่เขาเตรียมไว้เนี่ย
แอร์ไหมครับ
แอร์มีแอร์ครับมีแอร์ครับมีแอร์ครับมีแอร์ มีแอร์ครับ โอ้โหเป็นห้องแบบ นี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับเรียกว่าบ้านกกสำสา มีมี มีชื่อบ้านด้วย หลังเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ ห้องนอน มีห้องน้ำอยู่ด้านนอกอันนี้แบบสไตล์อีสานนะครับ โอ้โซนด้านในนี้มีห้องประชุมใหญ่อีกนะครับ ห้อง หลังใหญ่มาก โอ้โห น่าจะรองรับได้อีกเป็นร้อยนะครับสำหรับห้องประชุมนี้
โบชัวร์ค่ะเวลาหนูมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเชิญคุณลุงไปออกงานอะไรอย่างเงี้ย
หายเลยอย่างเงี้ย
ไปขายห้องพักไปขายที่พักอะไรอย่างเงี้ย
มันคงมันคงไม่สะดวก เอาไว้ให้
อยู่ตัวก่อนเนาะ
เคลียร์ตรงนี้เสร็จก่อน
โอ้โห นี่รองรับได้สักกี่คนครับเนี่ย ห้องนี้
สองถึงสาม
สองถึงสามร้อยเลยสบายสบายนะ
ตรงนี้คือ ยังไม่ได้เห็นไหม
อ๋อ
เสียงยังกล้องอยู่
กล้อง
ทีนี้ เงินซื้อไอ้ที่มาซับเสียงมันไม่พอ
อืม
แล้วก็แต่งไว้ยังไม่ได้
คุณลุงเอาทุนมาจากไหน
ฮะ
ใครสนใจนะครับที่นี่นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเฮือนกาฬสินธุ์ นะครับ สวนดอนธรรม นะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ ได้พักรีสอร์ทแบบหมู่บ้านอีสานแท้ๆเลยครับ